ผมมะเหมี่ยวเป็นช่างบันทึกเสียงส่วนนี่มีรีอยู่แผนกเสื้อผ้าเราพบรักกันในกองถ่าย โอ้ยดีมากครับดี อีกทีนึงครับ และ step ต่อไปของคู่เราก็คือ เลิกกันครับ
นี่มะเหมี่ยวกูไม่อยากแกล้งมึงนะเว้ยกูไปเจอมีลีมากับเด็กคนนึงใช่ลูกปะวะ
เชี่ย พวกมึงทำเชี่ยอะไรกันเนี่ยไม่เอาลูกเข้ามาได้ไง
พ่อ
แล้วลูกมีลีเขาจะแอบขึ้นรถพวกมึงมาทำไมวะ
คงมาตามหาพ่อแล้ว
โอ้โห สะบัดเยี่ยวยังเหมือนกันขนาดนี้
กูว่ารีบเอาลูกเขาไปคืนก่อนตำรวจจะมาจับพวกมึงดีกว่า
น้องวาดรูปสวยอะ วาดรูปน้าหน่อยดิ
ดี วาดเสร็จแล้วก็ส่งให้ตำรวจทำงานต่อเลยควาย อะไรของมึงอะ
เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆ จะได้วาดหน้าไม่ได้ไง
โอ้ยเด็กคนเนี้ยดูยังไงก็มาจากผลิตผลของมึง
ออโตชิกับออมมาเจอกันได้ไง ออมมา อัปปา
จะใช่ลูกกูได้ไงวะ กูคบกับมีลีแค่ปีเดียวเอง เห็นซาลังเล่าว่าเธอยังไม่เคยลืมเมืองไทยทำไมหรอ
ก็ที่นี่มันสร้างบาดแผลให้ฉัน ใครเป็นคนจับตัวซารังไป
ทุกคน ขึ้นรถ
พวกคุณเอาหมูเด้งไปไว้ที่ไหน
หมูเด้งเกี่ยวอะไรกับพวกผมเหรอครับ
จริงๆเป็นพ่อใช่ไหม
모두 달라질 테니
หมูเด้งหมูเด้ง I wanna see หมูเด้ง
เลิกฮิตแล้ว ตัวใหญ่จนไม่น่ารักแล้วมั้ง
ไอ้น้ำเหนียวใจหมา